And I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. We pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19
โอเค ทุกอย่างเคลียร์ กลับมาอีกรอบหนึ่ง คุณลินมาปุ๊บไลฟ์บินเลยอ่ะ <laughs> ล้อเล่น ขอบคุณแว็บมากนะครับ อีชัดเจน โอ้ยนอ เสียงมาหรือยังวะ เสียงมาหรือยัง เสียงมาหรือยัง ชัดเจนทุกอย่างมาครบนะ โอเคครับ1 2 3 4 1 2 3 4 คุณลินเพิ่งมาทักทายเลยไง ยังไม่ทันตอบเลย ตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย สงสัยเกมไม่อยากให้ไปต่อละ ยังไม่เที่ยงคืนแล้วนะ เดี๋ยว โอ้ยนอ โอเค นี้ไปไม่ได้ จำได้ว่าจะกระโดดไปหาบอสอยู่นะ จะกระโดดไปหาบอสอยู่นะเมื่อกี้ น่าจะห้องนี้ กำลังอ่าน quest ตอนนี้เมื่อกี้เลย เมื่อกี้อยู่ๆคอมดับเลยเพราะว่าน่าจะเดานะ น่าจะเกี่ยวกับ power supply เหมือนเดิมผมเปลี่ยนเป็นตัวกลางๆอยู่ ต้องรอเปลี่ยนเป็นตัวดีอีกรอบนึงถึงน่าจะกลับมาใช้แบบเต็มคาราเบลได้นะ แต่ที่ผ่านมาถ้าที่ลองดูก็ไม่ค่อยเจอปัญหา เพิ่งมาเจอปัญหาวันนี้แหละที่มันดับไปอีกรอบนึง นานมาแล้วข้าเคยทำงานในโรงงานอาคม พวกโฮมุนคุลัสเก่าๆต่างก็ถูกโยนทิ้ง พวกมนุษย์ก็เหมือนกันพอแก่ตัวก็โดนไล่ออก ช่างตลกดีนะ กามทำไมถึงอยู่ที่เขตชั้นล่างได้ ข้าจำไม่ได้แต่ว่ามีช่างตัวเล็กช่วยไว้ตอนโดนโยนทิ้งน่ะ พวกเราวิ่งไปที่เขตชั้นล่างด้วยกัน แต่ข้าโดนจับไปทำงานที่เหมือง เข้าใจแล้วโชคดีที่พวกเขาไม่ได้ทำลายเจ้านะ ข้าจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อสหายที่โดนทอดทิ้ง quest หลายตัวเลย เจ้ากับโนล่าเคยทำงานร่วมกันไม่ใช่หรอ นั่นเป็นชื่อจริงของเธอเหรอ หรือว่ามีข้อมูลอะไรอื่นที่เจ้าพอจะบอกได้อีกไหม รู้แค่เจ้าถูกเรียกว่ายมทูต จำได้ว่าท่านหญิงลิเลียแปลกใจที่เจ้าไม่มีชื่อ และเธอก็เคยอยากตั้งชื่อให้กับเจ้า ตอนที่ข้าอยู่กับพวกเจ้าคือตอนที่ข้าถูกส่งไปอยู่กับทีมสำรวจเขตชั้นล่าง ก่อนที่ไลแลกจะไปที่ศูนย์วิจัยใต้ดิน เป็นเรื่องก่อนที่ไลแลกจะไปสินะ หลังจากนั้นข้าก็ไม่รู้อะไรเลย ศูนย์วิจัยใต้ดินตอนนั้นปลอดภัยดีใช่ไหม ใช่ แต่ตระกูลมิเลียสยึดฐานของผู้ปรับแต่ง แล้วก็เปลี่ยนมันให้กลายเป็นสถานที่ทดลอง โอ้ ลุยเซอร์สทำไมแต่งตัวไม่เหมือนพวกโฮมุนคูลัสที่อยู่ที่ศูนย์ชีวภาพเลย ข้าชอบแม่มดน่ะ แม่มดเหรอ ภายนอกประเทศนี้เคยมีจอมเวทกับแม่มดที่ใช้เวทมนต์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับพลังเวทปฐมกำเนิดได้ พวกเขาอยู่กันที่ป่าแม่มด พวกเขาวิจัยเวทมนต์ไปกับสหายพวกเขา พวกเขาบินไปบนท้องฟ้า ขี่ไม้กวาดที่ไม่มีศิลาเวทมนต์ มันน่าทึ่งมาก ข้าชอบเรื่องที่อ่านหนังสือพวกนั้นมากๆ ข้าก็อยากลองขี่ไม้กวาดและบินดูบ้าง ฟังดูน่าสนุกใช่ไหม สักวันข้าจะสร้างเครื่องมือเวทมนต์ที่เหมือนกับไม้กวาดที่นั่งได้สองคน และข้าจะพาเจ้าขึ้นบนท้องฟ้า ข้าจะรอถึงวันนั้นนะ ดองบทคุยไว้เยอะ มีบางอย่างกวนใจข้าอยู่ เรื่องศูนย์วิจัยชีวภาพ เจ้าเคยอยู่ที่นั่นเหมือนกันใช่ไหม ใช่ หลังจากที่ข้าหนีออกจากที่นั่น ผู้ปรับแต่งที่ช่วยข้ากลับมาตั้งตัวได้ในเมืองเก่าคือลิเลีย หลังจากที่ข้าได้สติ ตอนที่เจ้าช่วยข้าไว้ ข้าเห็นใบหน้าเจ้าซ้อนทับกับใบหน้าของเธอ ตอนนั้นข้าจำไม่ได้ แต่ตอนนี้ข้าจำได้แล้ว ลิเลียใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในเมืองเก่า เธอทำงานกับชาวเมืองและโฮมอนคูลัส พยายามช่วยทั้งสองฝ่าย แม้ว่าผู้ปรับคนอื่นจะหนีไปที่เขตชั้นกลาง แต่เธออยู่ที่นั่น เหตุที่ผู้ปรับแต่งยังได้รับการต้อนรับที่เมืองเก่าก็เพราะลิเลียคือหนึ่งในนั้น และตอนนี้ทุกคนเชื่อใจเจ้าเหมือนกัน ข้าคงเทียบกับลิเลียไม่ได้หรอก ข้าช่วยโฮมอนคูลัสแก่นกลางพังไม่ได้ แม้ข้าจะช่วยพวกเจ้าทุกคนก็ได้ก็ตาม ยังไงก็ตาม ทำทุกสิ่งที่ทำได้ เจ้าช่วยลงมือ เจ้าช่วยทั้งโฮมอนคูลัสและมนุษย์ ให้กำลังใจตัวเองหน่อยสิ ขอบใจนะ โยแวน ชิบ โอเค โอ้โอ ฮัลโหล กิดรอยร็อกฮัส ข้าจำเป็นต้องกลับมาที่เขต ไม่จำเป็นต้องกลับมาที่เขตชั้นบน แต่ก็ไม่นึกเลยว่าพวกเจ้าจะตามมาได้ อันนี้อ่านไปแล้วรอบนึงนะ ดูเจ้าสิ คิดว่าร่างที่เสื่อมสภาพเนี้ยยังอยู่ได้อีกนานแค่ไหน เจ้าพวกโง่ แนท่านของข้าให้ข้าดูแลโฮมันคูลัส กำแพงเวทมนต์ที่ปกป้องประเทศนี้เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ มันเกินกำลังโฮมันคูลัสแบบข้าด้วยซ้ำ ถ้าร่างที่เสื่อมสภาพไม่ถูกเปลี่ยนประจำ จิตสำนึกจะสูญสลายไปตลอดกาล หากเจ้าตั้งใจจะปกป้องกำแพงเวทมนต์ที่อยู่เหนือดินแดนหมอกควันก็ต้องมีอะไรบางอย่างแลกเปลี่ยน ต้องมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงฟรอสที่มีสายเลือดนักบวชหญิง จะมีพลังแบกภาระได้ อาเบเลียก็เชื่อแบบนั้นเช่นกัน เมื่อฝนดับชีพโปรยปลายลงมาในดินแดนนี้ มันฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายแต่ส่วนมากเป็นคนจากตระกูลมิเลียส นายท่านเคนมิเลียสเป็นหนึ่งในผู้ที่สูญเสีย ข้าอยู่ที่นั่นจนกระทั่งเขาหมดลมหายใจ นายท่านมิเลียสกลัวเจ้าผู้ที่เดินทางท่ามกลางสายฝนดับชีพไปได้โดยไม่มีอะไรกีดขวาง เขากลัวโลกที่กำแพงเวทมนต์สูญสลายไปและหลงเหลือเพียงดินแดนอันเสื่อมโทรม ที่พวกฟรอสเท่านั้นที่สามารถอยู่รอดได้ที่นั่นเหตุผลที่ข้าต้องถอนรากถอนโคน พวกผู้ปรับแต่งด้วยมือของข้าเองไม่สิต้องกำจัดตระกูลฟรอสทั้งหมดให้สิ้นซาก นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการข้าไม่อยากให้ผู้คนที่อยู่รอดมีแค่พวกเราหากไม่ทำอะไรกำแพงเวทมนต์นั่นก็จะ ไล่ละ ใช้เหตุผลกับเขาไม่ได้หรอก เราจำเป็นต้องทำในสิ่งที่ควรทำเท่านั้น ถูกต้อง มีเพียงแค่วิธีนี้เท่านั้น ชะตากรรมจักรวาลจะถูกตัดสินตามกาลอันควร เป็น Mortal Kombat ไงล่ะ ตืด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 เอาไม่ใช่ โอ้โห ที่ฮิวมาหายเกลี้ยง ฝนตก เอื้อระเบิดพลังแล้ว หืม ชิว
เป็นไรอีกนี้
ยังไม่เป็นนะ แต่ฝนตกอยู่แต่คิดว่าอย่างน้อยๆน่าจะจบกินอร่อยได้อยู่ครับวันนี้ ตั้งใจจะจบเลยสักเที่ยงคืนตีหนึ่งวันนี้
คอมเกิดปัญหาอีกแล้วหรอ
ใช่ Power Supply ที่ผมเปลี่ยนไว้มันไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุด ผมเปลี่ยนแค่ตัวชั่วคราวไว้ก่อน หืม อ้าว คุณซิกมนมาเหรอ คุณซิกมนยังไม่นอนเหรอ?